สวัสดียามบ่ายๆแลงๆ บ่าย 3 แล้วพี่น้อง ออกมานากับหลานสาว เอาหญ้ามา มาหางัวหน่อย <laughs> อีหลามาหาแม่มา เอ้ย บักหนีแต่ช่างแท้ลูกหลาน หลาแม่ เอา เอาอีนางกินได้ไหมคุณ กินนี่กินน้ำเนี่ย
ไม่อยากแย่งลูก
หญ้าบาดมือเนี่ยเลยแสบๆ งัวมันหิวข้าวจ้อยๆ
หญ้าตัวนั้นมาให้อยู่ อยู่หน้าเฮือนพ่อมึงหั่น มันบอกอกลวกอยู่หั่น
ได้เสียดายเนาะ นี่มาเพี้ยนเอานะ ได้หลายตัวได้จูนเอ้ย หาทุ่งดู
เนาะ
พูดแล้วพูดแล้ว มือแม่มันก็มือ <laughs> ขี้ทาน แต่เอาเมื่อไปเอาเมื่อเดี๋ยวพับไป ดูพูดอะ กินเป็นแต่แซ่บแต่แซ่บ
เอ้ย พ่อมึงตีมึงบ่
ตีแล้วเนาะ จะเหลือแล้ว <laughs> พ่อมึงตี
ว่าสันมันบ่ปัวปัว
จับหูดู จับหูมัน
เอาอัน
ศูนย์มาพอง
พ่อมึงตี
หล่าอิ่มบ่ลูก อิ่มอยู่บ่ อ่ะ แม่เอาให้ลูกอ่ะ โอ้ บักหล่าน้อยหิว โอ้ย แซ่บบ่ลูกหล่า อีหล่าแซ่บอยู่บ่ลูก หึ หล่าแซ่บอยู่บ่ นี่เด้ แม่เอาให้อ่ะ ผักหม
บ่ฟังเขาก็ตี อันย่ำจูงหั่นน่ะ มันบ่อยาก
หิวข้าวพี่น้องเอ้ย อีตูนสาดเนาะ มันหิวข้าวมันแซ่บเด้ มันเป็นหญ้าอีเปียหยัง นั่นหญ้าห้วย หญ้าห้วยมันคือหญ้าป้อง เขาเอิ้นหญ้าป้อง
หญ้าป้องเหรอ มันกินบ่
แซ่บ พูดแล้วบักหล่าน้อย <laughs> อะไรครับ
อันนี้มันแซ่บบ่
แซ่บแต่มันหวานเด้
เออ
หญ้าอีเปียนั่นหญ้าป้องมันก็แซ่บคนละแบบละมั้ง ถามมันดูแซ่บบ่ รสชาติเป็น
แซ่บบ่
รสชาติเป็นจังได
โอ้ คักแท้ว่ะ
นึกว่าหุ่นนางแบบบ่ดอก
นมบ่
มันบ่เคยจับกับมันดีดนี่งัว มันดีดตาฮักนี่เห็นบ่พุ่นน่ะ เออ พุ่นน่ะเป็นตาฮักเนาะ เออ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ จับข้างตรงเนียงมันงานๆด้วยนิ่มๆ หยิบให้มันดู อันมันบ่ชินมันกับตะกี้พากันมาบ่จับ เขาบ่ได้จับมัน บ่กล้า
บ่กล้า จูก็บ่กล้า คือกันจูก็
เดี๋ยวมันก็หากินนำหมู่นี่
บัดนี้เฮาเอางัวให้ เอาหญ้าให้มันกินเนาะ
มันก็จำนี่คือหมาแหละ เฮาเลี้ยงมันก็จำเฮาได้ มันก็สิจำเฮา มาดูๆ ตะกี้เกี่ยวมา มันน่าดู เกี่ยวใส่กระสอบมันโยนมันก็แล่นลง มันเห็นอามานี่ ตัดหญ้าลงหั่น ตัดแล้วโยนลงมันแล่นกันตัว คุยกัน งัวตัวที่กันแล่นนี้นะเข้าไปแล้ว ซุมนี้มาใหม่นี่ อีหล่า อีหล่าแม่
ปล่อยออกมา
ที่ใส่
มันบ่ขามมาทางนี้ติ
ก็ร้อนบักหล่าแม่ มันก็มาทางยานบักดำกัด
บักกะลัน
นี่หยิบให้มันในจุนพุ่น
นี่เด้ลูก
นี่เด้ ชีวิตบ้านด่านพี่น้อง มึงดูหน้าก็สิเป็นสิล่ะพี่น้อง หน้าเศร้าไห้เศร้าหน้าเนี่ย หน้าแบบมีหัวฟูหมดเลยค่ะ บวม
เอากินทำไม
แต่คือเป็นไง คือบ่สวยเนาะ บ่สวยแล้วพี่น้อง เศร้าไห้เศร้าหน้า ออกมาไห้มาหน้างามงามก็งามอยู่ดอก
ไปกินน้ำอยู่พุ่น
แต่ว่าหน้าก็ไม่ได้เป็นฝ้าเป็นกระอะไรหรอก หน้าก็ธรรมดาล่ะ หน้าคนเศร้าหน้า ดูด้วยเด็กๆ ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล
พูดเอาดูจูน เป็นตาฮักเนาะ มันเป็นตาซังเนาะ งัวน้อย ออกมาชมนาทุกคน บ่ายกับบ่าย 3 แล้วมั้ง
เอายิ้ม มันยิ้ม เหมือนทายมันนะ
อีหล่า ไอ้หล่าหันบอกผู้ใด อีหล่าน้อย ผู้ใด ไอ้หล่า เห็นเจ้าของบ่น่ะ
เออ
งัวน่ะคิดได้ไปเห็นเงาเจ้าของกระจกโรงเรียนว่าซั่น ตกใจยืนส่องเอียงซ้ายเอียงขวา หัวกันว่าซั่น หญ้าโรงเรียนมันแหนเนาะ เลี้ยงงัวกินแล้วมันม่วนเด้ มันมันกะนั่งมันกินไป แต่ว่าอิ่มมันหิวเด้ มันหิวอีตูนมันเนาะ
ไปแย่งลูกกินละ
มันหิวเด้ มันหิวข้าว หิวเดี๋ยวมึงท้องมันเนี่ย โอ้ยเนาะ พ่อเจ้า ผู้ใดก็มาเนาะ
จ่อย
อีตูน แต่ว่าผู้ใดคือขากินงัวกินควาย ตะกี้กินพี่น้องเดี๋ยวนี้บ่กิน อีตูนเห็นแล้วน้ำตาไหล เขาเอาใส่ขึ้นรถไปน้ำตาไหลๆ สมัยก่อนก็ใช่อยู่ ตอนนี้ไม่กิน ไม่กินหลายสิบปีแล้ว ไม่กินเนื้อสัตว์ใหญ่ กับเหมือนบวชแล้วพี่น้อง บวชในตู้ บ่กินเนื้อสัตว์ใหญ่ ก็พยายามบำเพ็ญศีลบารมีเฮา
ขามันงาม
แต่ก็เป็นมนุษย์เนาะ ก็ยังมีกิเลสตัณหาโมโหโกรธกริ้วอยู่
ขามันงามงาม
งามแต่ข้างก็นิ่มๆ บักหลาแม่ มันแต่หัก
ใหญ่มาก จับไป จะลอย
ลองยืนจับหลังมันลูบขึ้นเทิงๆ เด้อ จับ ตั้งแต่มักเล่นหำงัวพี่น้อง นิ่งจื้อเด้อ สมัยตะกี้สิขี่งัวขี่ควายเนาะ อันสิพากันปีนสวนนองมัน สิมียงเล่นตรงหัวขี่ก้นมันน่ะ เออ ป่าห้องพี่น้องพุ่นน่ะ
ทางอุดร
หลานเนี่ยมีแฮงนี่น่ะ มีแฮง
มันย่านพ่อมัน
โอ้ ตาย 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 ตาย
ไปกินของพ่อมันละ
อื้อหือ เบิดแล้วเด้ <laughs> มันเบิดแล้วเด้
มันบ่ มันเลือกกินเนาะ อาว่าบ่
เออ มันก็เลือก แต่มันก็กินเบิดแม่นกินเบิดนี่
เออ แม่
ผักหอมกิน กินกาแฟหัวนี่กินก็กิน หน้าซีดๆ หน้าบวมๆ หน้าบวมมันยังพี่น้อง รอบปีรอบเดือนมันตามภาษาผู้หญิง
มาจับแน่
มัดผมใบฮ้อนไรพี่น้อง
มาจับแน่
เลี้ยงแล้วก็อีตนนี่ กะลอน กะลอน
<laughs>
กะลอน กะลอนเอ้ย
จำชื่อมันได้
จำได้
ไปเอิ้น
คลิปนี้ก็บ่มีหยัง พามาดูบรรยากาศนาโคก มาเบิ่งท่งไฮ่ท่งนา มีมัน ที่ก็แบ่งกันเบิดแล้วดอกพี่น้อง แต่พี่น้องสองคนบ่เฮ็ด อ้ายคนใหญ่เพิ่นก็เฮ็ดตรงนั้น ที่นี่สาวไทบ้าน ก็ติดอ้ายคนใหญ่ ที่จริงจะได้ถนนใหญ่ แต่ยกให้อ้ายคนที่สองก็เลยมาอยู่ตรงนี้ เบิ่งสิพาเบิ่ง จับมันหันดึง จับของมัน ลาแม่ ผู้ใด <laughs> ลาแม่ จุกมาขี่
โอ้ มันหมุนแม่มัน
หมุนกำลังดื้อนี่ เอาลากไปเสร็จนะ
ลากของขาแม่ไปเบิดละ